สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 491 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่ท็อปนะครับจะใส่ชุดลูก GM ไปสุ่มแชทโลกปักธงนั่นเองนะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นชุดลูก GM ตึงๆนะครับชุดนี้นะครับมันจะสลับถอดเสื้อแล้วก็ใส่เสื้อแบบออโต้นะครับทุกคนเห็นไหมโคตรเท่เลยนะครับผมบอกเลยนะครับคนในแชทโลกงงแน่นอนและก็อันนี้ก็จะเป็นท่าทางใหม่นะครับเป็นท่า MP40 Level 8 นั่นเองนะครับทุกคนก็บอกเลยตึงจัดนะครับแล้วก็จะมีเป็นท่าใหม่อันนี้ไปด้วยนะครับก็จะเป็นในส่วนของท่าที่มันจะสุ่มท่านั่งนะครับทุกคนนี่นะครับผมเห็นไหมโคตรตึงนะครับแล้วก็มันจะมีโถส้วมเป็นท่านั่งอีกอันหนึ่งด้วยนะครับทุกคนมันจะสุ่มออกมานะครับและก็ครับผมสำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่ท็อปก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับเป็นสีเหี่ยวนะครับผมห้ามผวนชื่อกันนะครับทุกคนเดี๋ยวตีเลยนะครับแล้วก็ครับสำหรับ วันนี้นะครับก็อยู่ rank Diamond 5นะครับผมก็นะครับแต้ม 3,106 นะครับทุกคนแต้มเท่าเดิมเนาะแล้วก็ครับวันนี้เซตการแต่งตัวก็มีตามนี้เป็นหมวก step up ขั้นสูงหน้ากากไฟ แล้วก็ตาสีฟ้าแล้วก็จะเป็นเสื้อของชุดใหม่นะครับเป็นชุดลูก GM นั่นเองนี่ตึงๆเพราะว่าชุดนี้นะครับก็มันจะมีทั้งหมดนะครับ5ชิ้นนะครับผม ก็อีกสักพักน่าจะเข้าเกมมานะครับทุกคนตอนนี้นะครับยังไม่เข้าเซิร์ฟมาเนาะแล้วก็ครับจะเป็นในส่วนของกางเกงสีขาวแล้วก็เป็นเท้าเปล่านะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของเสื้ออันนี้น้องๆไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมพี่ท็อปถึงแบบไม่ใส่แบบทั้งชุดทั้งเซตไปอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่ามันไม่สวยนะครับทุกคนบอกไว้เลยก็เลยใส่แค่เสื้อไปอย่างเดียวพอนะครับแล้วก็วันนี้ท่าทางที่จะเอาไปก็มีตามนี้นะครับจะเป็นท่าปักธงตึงๆเช่นเคย แล้วก็ท่า MP40 ที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับทุกคนนี่ ตึงๆหล่อๆเท่ๆเลย ปาดโคตรเท่นะครับแล้วก็ครับนี่เลยนะครับก็เป็นท่าที่แบบว่าสุ่มท่าร่างเนาะไม่รู้ว่ารอบนี้นะครับจะได้โถส้วมหรือเปล่าอุ๊ยไม่ได้โถส้วมว่ะทุกคนขออภัยด้วยนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับ M4A1 แล้วก็จะเป็นในส่วนของท่า UMP นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของท่านี่เลยลูกซองแล้วก็ครับปิดท้ายด้วยท่าทอมสันตึงๆนะครับผมแล้วก็พี่ท็อปก็เอาท่าถ่าย rank ไปด้วยเนาะแต่คิดว่านะครับคงไม่ได้ถ่าย rank หรอกนะครับเพราะว่ายังไม่ขึ้น rank Grand นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยไปตาม Grand กันนะครับผมแล้วก็ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปสุ่มแชทโลกปักธงแอคกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปกันเลยครับผม let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับก็เข้าแชทโลกมาแล้วนะครับแล้วคือมาเจอ rank Grand ซะด้วยนะครับทุกคน rank Grand top 100เฉยนะครับทุกคนเปิดไมค์คุยแล้วกันนะครับเจอตี้ตึงทั้งทีนะครับจัดไป
ไม่ตั้งตัว
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
จริง
เฮ้ย
โหลเองใครเนี่ย
เฮ้ยมาจากแชทโลกครับพี่เฮ้ยเล่นด้วยได้เปล่าเนี่ย
และเองมาได้ไงใครเปิดแชทโลกนี่
นี่ไงคนชื่อโนเนมอ่ะพี่แรงแกนเนี่ยเขาเปิดแชทโลกเข้ามาผมก็เลยแบบว่า
เฮ้ยทำไมเสื้อมันเปลี่ยนได้อ่ะ
กดเข้ามา อ๋อเสื้อผมเหรอครับพี่
เมื่อกี้มึง เมื่อกี้มึงใส่เสื้อไม่ใช่เหรอ
นี่ไงเห็นไหมมันก็เปลี่ยนสลับไปสลับมาเห็นปะ
เฮ้ยเอ็งเอามาจากไหนอ่ะ
อุ้ยบอกไม่ได้ครับพี่ผมพูดมาแบบก่อนการอะไรเงี้ย
เองลงมอสใช่ปะ
เฮ้ยบ้าไม่ได้ลงมอสให้คิดไงเนี่ยเอ้ยทำไมอย่าคิดลบดิ
เออมอสมา
เองมีของที่คนอื่นเขาไม่มีนี่มึงบ้าเปล่า
มันยังไม่มีนี่
ใช่มันยังไม่มีเนี่ยนี่ เท่ไหม
หึ ท่าเฮียอะไรเองเนี่ย
เฮ้ยไปเอามาจากไหนวะ
อุ้ยงงอ่ะดิเฮ้ยพวกพี่งงหรองงหรอ
อุ้ยนั่งซ่วมด้วย
มึงไปลงมอสที่ไหนมา
ไม่ได้ลงมอสครับพี่ใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งด่า
มึงมอสซื้อไปเนี่ย
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยปืนนี้ก็ยังไม่มานี่เอามาได้ไงวะ
อุ้ย นี่พี่ท่า MP40 อันใหม่เว้ยพี่
เลยเธอจัด
เอาแล้วมีก่อนชาวบ้านได้ไงอ่ะ
เอาผมพูดมาแบบจากอนาคตครับพี่สาว
อะไรมึงเป็นอะไรมึงเบียวเฮียอะไรเนี่ย
อุ้ยเฮ้ย
เป็นโดเรมอนไงนั่งไทม์แมชชีนมา
ใจเย็นก่อน ใช่ครับใจเย็นก่อน
ว่า ไอตัวอ้วนจุบตับ
อุ้ย
<laughs>
เฮ้ยอย่าด่าครับหยุดด่าก่อนครับหยุดด่าก่อนครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คนไหนกันบ้างเนี่ย
ไม่ละ เองเป็นอะไรอ่ะ
พอดีว่าไมค์มันไม่กระพริบอะครับ
เล่นในจอสี่เหลี่ยมแล้วไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ใช่มันบั๊กอะพี่แบบเล่นในคอมแล้วแบบมันไม่เห็นไมค์ชาวบ้านเขากระพริบอะ
อันนี้ทำหรือทีวีเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเล่นในทีวี
คอมมันไม่ดีเหรอ
เล่นในทีวีครับพี่ เท่ไหมพี่เท่ไหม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 
ก็ว่าไอ้เหี้ย กากจัด ควายมอสก็มาซื้อ
เอ้าเฮ้ยพี่ก็อย่าด่าดิเฮ้ย
เอาแล้วให้กูนั่งซ่อมทำไมอ่ะไม่เอา
เอ้าเฮ้ยพวกพี่ใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อนครับเฮ้ยเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มาทุกคนเดี๋ยวเรานะครับปักธงแอคเลยละกันนะครับมาเจอตี้ที่แบบว่าปากแซบเฉยนะครับทุกคนมาทุกคน1 2 3 ยาโลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปักธงแล้วแม่งโคตรตึงเลยว่ะ นี่นะฮะทุกคน ยาลูท่าโคตรเท่เปิดไมค์คุยดีกว่านะครับ เฮ้ยฮัลโหล
เออแม่งเลย
ตึงไหมครับพี่
คือเองซื้อมอสมาเพื่อ
ไม่ได้มอสครับไม่ได้มอสไม่ได้มอสครับ
เสื้อกระท่ามึงก็แปลกแล้วไอ้เหี้ยนี่ล่อมาปักธงอีกมึงเพ้อเจ้อปะเนี่ยไอ้มอส
โอ้โห เดี๋ยวผมสงสัยอะทำไมแบบพวกพี่รู้สึกว่าพวกพี่แบบดูแบบไม่ค่อยแบบตามทันโลกตามทันอะไรกันนะพี่
และของมึงมีแปลกกว่า
ไม่ใช่ตามไม่ทันนะแต่มันยังไม่มา
ควาย
เออแล้วมาก่อนเพื่อน
เอาก็มันตึงไงพี่สาวเนี่ยมันตึงเนี่ย เห็นไหม
คือมึง
ตึง
ตึงไหม
ตึงแน่
เหรอวะ
ใช่ครับผมตึงครับพี่
มึงหนึ่งหนึ่งกับกูไหม
อุ้ยโอ้ย เฮ้ยพี่ผมไม่ได้แบบเล่น1-1 ตึง
เออเขาอยากลองของว่ะเอาดิ
เฮ้ยพี่ผมไม่ได้แบบตึง1-1ขนาดนั้นไม่ได้ตึงแบบ1-1ขนาดนั้นไงเข้าใจปะ
คือมึงกล้าไหมมึงบอก
เนี่ยทรงเขาได้จัดเลยเอาเลย
มึงทำเป็นพูดว่ามึงตึงเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
ส่งไปส่งมันให้
พวกพี่ก็แบบปากแซบกันเกินเนี่ยโหแล้วแบบพูดกันผมไม่รู้เนี่ยเสียงคนไหนต่อคนไหนเนี่ยแบบผู้หญิงก็ยังรู้อยู่ว่าตัวผู้หญิงคนนั้นแน่
เออ
จอทีวีเอ้ย
ไม่ต้องรู้หรอก
เอ้าก็เล่นในทีวีผมผิดเหรอพี่เดี๋ยวนะผมเล่นในทีวีผมผิดเหรอ
ไม่เอาทีวีให้พ่อแม่ดูอ่ะ
มัน
อุ้ย
เออเออ
โอ้โหพวกพี่ก็เจ็บจี๊ดว่ะพี่พูดซะแบบ
มึ
แสบเลยว่ะ
งแอบยกของพ่อมาปะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยโอ้โหพี่โทษทีแบบพอดีแบบ อ่าตึงตึงอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า
พ่อแม่
อะไรอะไรนึกคำไม่ออกนึกคำไม่ออกหรอมึงนึกคำไม่ออกหรอ
ไม่เคยแบบว่าแบบ เอาของพ่อมาเล่นนะครับพี่ไม่เคยแบบขโมยของพ่อมาเล่นแบบมือถือพ่อแม่อะไรเงี้ย
เฮ้ยเอาดีน้อง
ใช่ครับแบบพอดีแบบผมเป็นคนตึงไงไม่ค่อยแบบเอาของพ่อแม่มาเล่นหรอกพี่เข้าใจปะ
เออ
เอา
ว่ากูก็ตึงแบบไม่เล่นมอสอ่ะ
เขาตึงก็จัดให้เขาหน่อยดิ มาดิ
อะไรเหรอเล่นหนึ่งหนึ่งหรอ
มึงหนึ่งหนึ่งมึงไหวไหมเนี่ย
กล้าเล่นเปล่า
พี่คนไหนก่อนไอ้ที่ท้าผมหนึ่งหนึ่งเนี่ยคนไหนก่อน
กูตัวตาสีม่วงๆเนี่ย
อ๋อเฮ้ยเอางี้ป่ะเอางี้ป่ะผมต่อให้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวถือว่าแบบเดี๋ยวแบบคิดว่าแบบเอาเปรียบไงเล่นในคอมเอาเปรียบมือถือไงผมให้3-1 กับพวกพี่ไหวป่ะไหวป่ะให้
มึงเล่น คือมึงเล่นในทีวี3-1 ไหวที่อะไรตัวสภาพตัวมึงไหวกับกูไหมนี่คน
ใช่ ใช่
ส่ง
นึงเนี่ย
เอ้ย
เยอะจัดไอ้เหี้ย
เขาอยากลองของก็จัดให้เขาหน่อยดิ
เอ้ย 3-1เอาเปล่าเอ้ยผมต่อให้เลยแบบผมให้3-1เลยพวกพี่ไหวกับผมไหมอะ
ไม่อยากจัดเอาเลย
มึงบอกตัวมึงอ่ะมึงบอกตัวมึงเนี่ย
เฮ้ย พี่ฟังผมนะ3-1อ่ะผมตบแบบเอ้ย4-1เดี๋ยวไม่ใช่3-1 3-1กระจอกเกินไปอ่ะ4-1ก็ตบมาแล้วอ่ะพี่
มาดิมาดิกล้าเปล่า
กล้าเฮ้ยผมกล้าอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ที่แบบพี่มาท้าผมนะพี่สร้างห้องให้ผมได้ปะ
ได้ดิ
พอดีแบบจนแบบพอดีผมจนผมไม่มีบัตรอ่ะเข้าใจปะ
โอ้
อ้าวมึง
ใช
เอาตัง่ค์ไปลงมอดหมดอะดิ
ไม่ซื้อมอสแบบมีบัตรทั้งห้องแล้วเนี่ย
โอ้โห
น่าสงสารจัง
อะไรอ่ะ คำก็แบบมอดอะไรเงี้ยแบบมาร้องโป
ไอ้แค่บัตรสร้างห้องไม่มีโถ
ลงมอดโน่นนั่นนี่ เอาก็แบบผมแบบสายไฮไลท์ไงพี่ผมเล่นหมดแล้วอ่ะเป็นพันใบผมเล่นหมดเลยนะเชื่อปะ
เอาตังค์ไปลงมดหมดมากกว่า
โอ้โหเจ็บจี๊ดว่ะพี่ร้องมอดนี่เจ็บจี๊ดมากเลยนะเนี่ย พวกพี่แบบไม่แบบทันโลกกันเหรอแบบโลกนี้เข้าไปถึงไหนตอนไหนกันแล้วอ่ะ
มึงอะล้ำโลก
โอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้ยเอ้ย
ของมันยังไม่มามึงเอามาก่อน
อ้าวเดี๋ยวไม่แน่แบบบางทีผมอาจจะมาจากเซิร์ฟสิงคโปร์อะไรอย่างงี้ก็ได้พี่ไม่รู้หรอ
อะไรคือมึงเบลไปประเทศอื่นเพื่อ
เอ้า
เออ
ไอดีผมแบบอาจจะแบบสลับประเทศได้อะไรเงี้ย
คือ
ยาอ่อนจัด
มึงก็สลับไปที่อื่นเถอะนี่เขาเล่นในไทยกัน
ครับพี่โอ้ยขอโทษครับที่แบบมาจากแบบโลกอนาคตอะไรเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวรับเพื่อนเดี๋ยวรับเพื่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวแบบ add ไป3คนเลยเนี่ยชวนผมด้วยละกันเดี๋ยวแบบสร้างห้องแล้วชวนด้วยละกันอะไรเงี้ย
เสนียดจัดไอ้เหี้ย
อะไรเหรอครับ
เสนียดมือกูจัดรับแอดมึงอยู่
โอ้โห ผมก็ไม่อยาก add หรอกครับแต่แบบอยากเล่น3-1มานานแล้วว่าแบบไม่ค่อยเจอแบบโดนท้า3-1อะไรเงี้ยแต่แบบเจอแต่1-1ก็อยากเล่น3-1อะไรเงี้ยพวกพี่จะไหวกับผมไหมอะ3-1อะ
ไม่ต้องพูดมากมามึงมาเล่น
ต้องถามตัวเองอะไหวปะเหอะ
มึงมาเล่นมาพูดมากอยู่ได้
อุ้ย ได้ครับพี่เฮ้ยเดี๋ยวใครจะสร้างเหรอใครจะสร้างอะไรเนี่ย
ใครสร้างก็ได้เดี๋ยวสร้างแล้วก็เชิญเองเลย
ได้ครับพี่สาวได้ครับเฮ้ยแต่ว่าแบบถ้าสมมติว่าผมชนะนี่อย่าร้องโปนะเดี๋ยวร้องโปนี่เขินนะเนี่ย
เอาให้ชนะก่อนมึงอย่ามาเพิ่งมาพูดมาก
ครับพี่เอ้ยแต่ว่าถ้าร้องโปขึ้นมานี่แบบไอ้เชี่ยแบบเล่น 3-1 แต่แพ้คนคนเดียวนี่เขินเลยนะแบบเชี่ยอายจะลูกบวชเลยนะเนี่ย
ถ้าแบบพวกกูเนี่ยจะแพ้มึง
ใช่ครับแพ้แน่ผมว่าแพ้แน่
เออเจอจัดไอ้ควาย
ใช่ไอ้พวกที่แบบปากแซบๆอย่างเงี้ยตบมาแบบเรียงตัวแบบไม่รู้กี่ลายต่อกี่ลายแล้วว่า
มดไม่พอเผลอๆโปด้วย
กูก็เจอเนี่ย
อุ้ย
พวกเบียวอย่างเงี้ยเนี่ย
อุ้ยร้องโปปากแซบชิบเป่งเลยเอ้ยเดี๋ยวผมออกไปรอหน้าล็อบบี้แล้วกันนะครับพี่
ไปไปออกไปออกไปไกลๆไปออกไปออกไป
ชวนมาแล้วกันนะครับ ครับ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  อะไรของมันก็ไม่รู้นะทุกคนเฮ้ยทุกคน EP นี้ผมไปท้ามา 3-1 อ่ะแต่ผมคิดว่าผมไหวแน่นอนเว้ยผมไหวยังไงผมก็ไหวเว้ย แบบมาเจอตี้สาวแรงแกนด่าเนี่ย ปากแซบจัดเลยอ่ะ แบบอย่างชอบเลยครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปเจอกันในเกม 3-1 ดีกว่านะครับทุกคน let's go ครับผม ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับซื้อปืนก่อนละกันนะครับทุกคน อันนี้นะครับห้องนี้นะครับพี่ท็อปเป็นคนสร้างเองนะครับเพราะว่าผมรอพวกนั้นมันนานมากนะครับทุกคน มันไม่ยอมสร้างกันเว้ย จนแบบผมทนไม่ไหวอะผมต้องสร้างเองอะ ไปทุกคน ไปลุ้นกันว่า 3-1 พี่ท็อปจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ เฮ้ย ผู้หญิงเขาทำอะไรอ่ะ ไม่ตายได้ไงวะ หัวโยกครับ ผู้หญิงเขาเล่นไม่เป็นเหรอ เฮ้ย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 ผู้หญิงเขาเล่นแบบไฮไลท์ไม่เป็นทุกคน หัวโยกครับ นี่ปักธงใส่ด้วย ของจริงของจริงบอกเลยเดี๋ยวนะผู้หญิงเขาเล่นไฮไลท์ไม่เป็นเว้ยทุกคน งานนี้ก็สวยสิครับ เหมือนแบบตอนเนี้ยเล่นอยู่แบบ 2-1 เว้ยแทบไม่ต่างจาก 2-1 เลยอะ ไปทุกคน let's go รู้สึกว่าสบายใจขึ้นเยอะนะครับ ผู้หญิงเขาเล่นไฮไลท์ไม่เป็นน่ะ ไป let's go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  ชอบชอบชอบนะทุกคนเกมแบบนี้นะครับ อุ้ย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  อุ้ย หัวโยกครับ ตึงๆเลยเชี่ยนี่แอคหน่อยยิงได้แล้วแอคหน่อยละกัน เฮ้ยมัน easy เกินไปปะ เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้เตรียมนะทุกคนกูบอกไว้ก่อนกูไม่ได้เตรียมนะ <laughs> มันง่ายอ่ะ มาเจอแบบคนที่เล่นไฮไลท์ไม่เป็นอ่ะ เฮ้ยเฟี้ยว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 นะครับทุกคนเฟี้ยวอยู่ รู้สึกแบบโล่งอกโล่งใจนะ มีอะไรให้ซื้ออีกบ้างไม่มีนะครับทุกคน ไป let's go ชอบเลยอ่ะแบบเจอคนให้เล่นไฮไลท์ไม่เป็นเนี่ย อันนั้นแน่ไววอลว่ะไววอลโคตรไวเอาหัวโยก เอาลูก200 เมตรเหรอสาว หัวโยกครับ อุ้ย เอาและไอตัวนี้มันตึงแล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคนมันยิงผมโดนได้ไงอ่ะเมื่อกี้
มิ
เอ้ากูงงเลย มันยิงผมโดนเฉย อะไรวะ
Nope.
กูเหวอเลยเนี่ย เฮ้ยผมเหวอจริงทุกคนมันยิงผมโดนอ่ะ มันยิงแบบทะลุไอวอลมาเลยอ่ะ อะไรของมันวะ หัวเสียเลยว่ะโดนยิงทะลุไอวอลเนี่ยโอ้โหเกมดีคุณภาพดี ไปช่างมันทุกคนตอนนี้เราสกอร์นำอยู่นะ Let's go let's go let's go อ้าวหัวกูโยกอีกแล้วไอชิบหาย อุ๊ยไม่โดน เล่นยากชิบเป่งเลย ยังไงยังไงยังไง มันโดนแต่แบบว่ามันไม่ตายกันเว้ย เรียบร้อย เฮ้ย เหนื่อย พูดจริงว่าเหนื่อยทุกคน ไม่ไหวแล้ว ไป เขต3ต่อแล้วกัน เหนื่อยมากเหนื่อยมาก ไม่ค่อยเจออะไรเหนื่อยๆแบบนี้มาก่อนเลยนะ ไม่น่าไปท้ามาเลยอะ ตอนนี้สกอร์ 3-1 นะ มันต้อง 4-0 สิวะ มา 3-1 ได้ไงอะตอนแรกอะ เกมแม่ง โอ้โห เกมดีคุณภาพดี ยิงทะลุไอวอลเฉย ไป ต่อครับทุกคน ต่อกันครับ ต่อกันครับ หัวโยกครับ มีคนมาด้านหลัง ผู้หญิงเขาเล่นแบบไฮไลท์ไม่เป็นอ่ะ อุ๊ย ยังไง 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 อุ้ย เฮ้ย ผมต้องยิงผู้หญิงก่อนเว้ย อ้าวหัวโยก เฮ้ย ไม่ตายเฉยเลยอ่ะ อุ๊ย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 อ้าวต่อยเหรอ มึงจะต่อยเหรอ อ้าวมึงจะต่อยกับกูปะล่ะ อ้าวมึงจะต่อยกับกูปะล่ะ ฮะ เอาปะล่ะ เฮ้ย พอว่ะทุกคน มันจะต่อยผมอ่ะ อย่างชอบเลย ไป ต่อ let's go ครับ let's go ไม่ไหวเลยนะ เล่น 3-1 นะ เล่นยากจริง อันนี้บอกไว้เลยนะ ว่าไม่ได้เตรียม พูดจริง มันเป็นอย่างนี้ของมันจริงๆ ตอนนี้แบบผมน้ำตาไหลแล้วอ่ะทุกคน มันเล่นยากเกินอ่ะ ผมต้องแบบเพ่งอ่ะ เพ่งตั้งใจเล่นมากเลยอ่ะ อุ้ย หัวโยกเลยอะ นี่ไงกูโดนอีกแล้ว กูโดนอีกแล้วเต้นไก่ใส่กูเฉย บักปลอบ ท้อว่ะทุกคน ไม่ชอบแบบสกอร์แบบ 1-2 เลยอะแต่มันเล่นยากจริงนะ จะโทษผมที่แบบผมโดนยิงก็ไม่ได้นะ มันเล่นยากเล่นยากนะทุกคน 3-1 เนี่ย อย่างที่ผมเคยบอกไปนะ 3-1 มันเล่นยากสุดแล้ว 1-1 1-2 1-4 เล่นง่าย 1-4 เล่นง่ายสุดเว้ย แต่ไอ้ 1-3 เนี่ยสุดตีนบอกเลยยากสุดละ อยู่ไหนกันวะ อุ๊ยอุ๊ย ไปทำอะไรด้านบน หัวโยกครับ นี่ปักธงแอคหน่อยนี่แดนแดนแดนนะครับทุกคน เล่นยากเล่นยากมาก ผมปวดใจมากนะครับทุกคนตอนเนี้ย เฮ้ยขออนุญาตเอา M1014 ไปเล่นหน่อยแล้วกัน กระสุนจะได้เยอะๆเนาะไม่ต้องแบบเปลี่ยนกระสุนไปมาบ่อยๆนะครับ ไป let's go ครับทุกคน ตื่นเต้นอ่ะไม่รู้ว่าผมจะชนะมันยังไงในตอนเนี้ย ต่อให้สกอร์แบบ ห่างกันขนาดนี้มันก็พลิกได้เว้ย ห้ามประมาทอ่ะ มันต้องมีคนโผล่มาทางช่องนี้ หัวโยกครับ โอ้โหสเต็ปจิงโจ้กูสุดเตนจริงๆเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย กูโหดเกินไปปะเนี่ย เฮ้ยทุกคนผมโหดเกินไปปะวะ พูดจริงนะเนี่ย พูดจริงพูดจริงผมโหดเกินไปหรือเปล่า ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะโหดงี้ไม่เอาเลยนะ มันโหดเกินอ่ะถ้าเล่นอย่างเงี้ย ไปทุกคน let's go ต่อดีกว่านะครับ เฮ้ย มั่วแล้วตอนนี้ผมมั่วแล้วทุกคนผมมั่วแล้ว เล่นยากแล้วว่ะ นี่ไงกูโดนอีกแล้ว ผมโดนอีกแล้วเนี่ย โดนไป 6-3 แล้วนะตอนนี้เห็นไหมบอกแล้วห้ามประมาทเว้ย ไม่งั้นมันจะพลิกได้แบบแทบตลอดเวลา มันแบบมีโอกาสพลิกได้แทบตลอดเวลาจริงๆนะ เหนื่อยเหนื่อยตอนนี้คือแบบผมเหนื่อยมากทุกคน ลูกซอง2กระบอกดีกว่านะครับ ไป let's go ทุกคน ผมเหนื่อยจริงตอนเนี้ยไม่ได้มโนเลย เหนื่อยแบบสุดขีดเลยอ่ะ ไป let's go ทุกคน let's go อ้าว อะไรนี่ เอ้า อะไรวะน่ะ เฮ้ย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  เอา อะไรของมันวะ อ้าวหัวโยก กูชนะแล้ว ทุกคน ผมชนะ 3-1 ครับ พี่ท็อปชนะครับ แต่เหนื่อยมาก 23 kill damage 99999 เชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทุกคน damage โคตรสวยอ่ะ 99999 อ่ะ 23 kill นะครับผม ก็ 7-3 เนาะสกอร์ โอ้โห ท้ออ่ะ EP นี้แบบเหนื่อยมากทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยกับไอ้พวกนี้หน้าล็อบบี้กันดีกว่านะครับผม ดูทรงกูโดนด่าว่าโปรแน่นอนนะครับ ไปทุกคน let's go ครับผม ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับก็มาอยู่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะครับผม ขอชวนไอ้พวกเมื่อกี้เข้ามาก่อนละกันนะครับทุกคนโดนไป 7-3 น่าจะเขินเอาเรื่องอยู่นะ ไหนวะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ยาลูมาครบแล้วว่า เปิดไมค์คุยดีกว่านะครับทุกคน ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
อะไร
อุ๊ย เดี๋ยวนะ พวกพี่เล่นกัน3คนแพ้ผม 7-3 ได้ไงเนี่ย
ไอ้วอลมันตั้งไม่ติดไง
เฮ้ย ไม่ใช่ พี่ผู้หญิงอ่ะ ผมสงสัยอ่ะ ทำไมแบบพี่เล่นโง่จัง พี่เล่นไม่เป็นหรอ
รอให้คนอื่นเขาเล่นนี่ไม่ได้อยากจะเล่นซะหน่อย
ใช่หรอ แบบพี่เดินโง่มากเลยอ่ะ
นี่เดินโง่ไอ้วอลมันตั้งไม่ติด
ใช่เปล่า
กับ ผู้หญิงมึงเอาอะไรมากวะ
เองอะหลอย
อุ๊ย ไม่ แต่ว่าไอ้ผู้ชาย2ตัวเนี่ย ทำไมแบบเล่นแบบอย่างโง่เลยอ่ะ
กูขนาดกูเล่นโง่กูยังยิงมึงได้อะ
อุ๊ย ยิงได้แค่แบบตัว2ตัวเองอ่ะ
จริง
เอาอะไรมายิงได้ก่อนเดี๋ยวนะแพ้ก็เงียบนะแบบ
ทีละ
7-3 เลยนะแบบ 3-1 แต่แพ้ 7-3 นี่เขินแม่งยันลูกบวชเลยนะ
ควายก่อนมึงจะยิงกูโดนแต่ละที
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะแต่ก็แบบชนะอยู่นะแต่ก็ชนะอยู่นะ
กูยิงมึงวินเดียวแป๊บเดียวก็ตายแล้ว
ใช่เปล่าใช่เปล่าฟุกหรือเปล่า
ฟุกไลกีตาร์ติดนี่
อุ้ยแค่แบบ3วินเองอ่ะ3ใน7อ่ะ3ใน7อ่ะคิดเอาดิ อย่างโง่อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะมาท้าแบบโอ้โหมาท้าแบบ 1-1 อะไรเงี้ยขนาด 3-1 ยังเอาไม่ไหวเลยอ่ะ
ครับคนเก่ง
ใช่เก่งเก่งเก่งป่ะเก่งป่ะเก่งจัดเลยอ่ะ
มอดและโปรด้วยเปล่า
อุ้ยเดี๋ยวนะร้องโปโอ้โหอุ้ยพอดีแบบยิงไป23คิวก็23หัวเลยอ่ะแบบไม่โดนตัวเลยอ่ะตึงเกินไปเปล่า
ใช่ป่ะกูเห็นมึงมีสังหารอยู่นี่
ใช่หรออุ้ยแบบอาจจะแบบพลาดหรือเปล่าอันนั้นน่ะ
จริง
ไอ้ควายเมื่อกี้ยังบอก23หัวอยู่เลย
อ๋อไม่ผมก็พูดไปงั้นแหละก็แบบพูดแบบขิงขิงไว้ก่อนไงชนะไงคนชนะจะพูดอะไรก็ได้เข้าใจปะ
ครับคนเก่ง
คนแพ้ก็หุบปากเอ้ยคนแพ้ก็หุบปากนะครับเข้าใจเปล่า
ครับคนเก่ง
มันตึงแค่ไฮไลท์มั้ง
อุ้ย
ดูจากแรงละ
โอ้ย อุ้ยโอ้โห เฮ้ยอันนี้เหยียดแรงนะเนี่ยเหยียดแรงแล้วนะเนี่ย
เก่งแค่ไฮไลท์ไง
เฮ้ย เดี๋ยวนะไอ้ที่ขึ้นแบบว่าแรงแกนได้เนี่ยคนแบบเขาเล่นกันอยู่แค่ไม่กี่คนปะใช่ไหม
<laughs> เขาเล่นเป็นพันครับ
ใช่หรอเฮ้ยเป็นพันเองหรอ น้อยจังอ่ะ เฮ้ยหลักพันคนนี่น้อยมากเลยนะเนี่ย
ไม่ขึ้นก็อย่าพูด
ถ้า
อุ้ยอุ้ยพอดีว่าแบบ ไม่ค่อยแบบมีเวลาไปนั่งแบบเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับขอโทษได้ไหมอ่ะ
ก็เก่งแค่ไฮไลท์ไง
อุ้ยก็เก่งไงเนี่ยก็ยอมรับแล้วไม่ใช่หรอว่าผมเก่งไฮไลท์เนี่ย
เออแต่แรงกากไง
เฮ้ยแหมอย่าแถดิอย่าแถแพ้ก็เงียบนะครับโอเคเปล่าโอเคไหมครับ
มันโปรหรือเปล่าเหอะอยู่ดีๆวิ่งทะลุไอวอลมาหากูเฉย
หุบปาก โอ้โหเน็ตกากเองหรือเปล่าครับ
ตั้งไอวอลแล้ววิ่งทะลุมาได้ไงก่อน
อุ้ยตึงไงขอเรียกว่าแบบตึงเกินอ่ะครับโทษทีได้ไหมโทษได้ไหมขอโทษได้ไหม
ไม่รับคำขอโทษ
อุ้ยครับพี่ไปแล้วครับขี้เกียจแบบคุยกับไอ้พวกโง่ๆไอ้พวกกากๆครับพี่ไปแล้วครับ
ควายที่
อะไรของมันก็ไม่รู้นะครับทุกคนมาร้องโปเฉยสภาพมากเลยอ่ะ ไปทุกคนก็นะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่ท็อปนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็สำหรับคลิปหน้านะครับอยากให้พี่ท็อปนะครับทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับทุกคนและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว